ลงเขตทหารแล้วกันนะ
โอเค
ได้ลุงทหาร ผมมีนก
แบกลุงด้วย
ผมมีกระสุน
เกมนี้เกมสุดท้ายต้องเอาที่หนึ่งนะ ที่สองก็ยังดีที่สามก็ดี หรือไม่
ที่เท่าไหร่ก็ได้ที่ไม่พาแรงผมตกอะ ลุงมีมีลุงมีคนลุงมีคน
ลุงเป็นขาอ่อนไง คนลงกับเราใช่ป่ะ
มีครับลุง
มีมีลง
พี่ตัว
ตัวเดียว
ผมเห็นตัวเดียวลุงใช่ใช่ใช่ตัวเดียว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยทำไม ยู เอ็ม พี มันเยอะจังลุง
ไม่รู้ดิ
มันมีที่เดียวเอาได้หมดปืนเดียว
อ๋อไอ้ตรงที่มันเหมือนแบบไอ้อาวุธปะไอ้ที่เหมือนวางอาวุธอะ
ใช่ใช่
นั่นแหละแม่ง ยู เอ็ม พี ทั้งนั้นเลย
เออไปไหนแล้ววะคนลงคนเดียวน่ะ
มันน่าจะหนีลุงเพราะว่ามันเห็นตีเราตีเราหล่อแล้วก็เก่งด้วย
ธรรมดา
โดยโดยเฉพาะผม
เล่นเล่นเอ็ม หกสิบให้ดูหน่อย เออใครเจอ เอ็ม หกสิบให้ขอขอเด้อ
โอเคลง
ได้ครับลุง เดี๋ยวผมจัดให้แบบจำๆเลย
ใครเจอเอ็ม หกสิบอ่ะ
เอ็มพีเอ้ยเอ้ยไม่ใช่
ลุงจะทันเจอป่ะลุงจะลงก่อนอ่ะดิ
เอ็ม
เอ็ม หกสิบเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้หนู ลุงจัดให้
ตาสุดท้ายก่อนลงตีน
ลุงจัดให้ เอ็ม หกสิบใช่ไหม เอกไม่มาสายมาเล่นเด็กจังอะ ทำงานเหรอ
วันเนี้ยผมอะ
เออ
ไม่ลุงผมไม่นี่อยู่ไอ้พักผ่อนเนี่ยโควิดเนี่ยลุง ตื่น เดี๋ยวผมก็หายแล้วลุง
ครบสี่มีใครเอาไหม
อะไรนะ
สครบสี่
เดี๋ยวก็หาย
สครบสี่
เอ็ม หกสี่อะ อยากได้ เอ็ม หกสิบอ่ะ
เจอแต่คอเนี่ยนะลุง
หาไป
เจอตะคอร์
เนี่ยคอดีละ เอ็มหกสิบเออผมว่า เอ็มหกสิบเวอร์ชันไอ เวอร์ชันนี้มันไม่โคตรแรงเลยนะรัวได้ถ้ามีคนมี skin ในนั่นอ่ะก็รัว
หา เอ็ม หกสิบก่อน
ใส่มาโล่ดิโคตรโกง
เออจริงเจอมาละ
ถ้าถ้าอยู่ไกลอะ
ตาย
ลุงใส่อยู่บาโล่อะ
ผมก็ใส่
ลุงจะใส่ไฮยาโต้ด้วย
โอ้โห
<laughs>
ตายลุง
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ พอที่อยากเล่นหาไม่เจอหรอกพอพอเดี๋ยวเจอกระบอกปุ๊บเดี๋ยวมันก็มาเจอก็ต่อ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 กันอีก
มามามา
มันกระเป๋าสามเนี่ยกระเป๋าสามอ่ะหาหาไม่เจอหรอกพอกูซื้อปุ๊บ กูออกไปเจอปั๊บเลยอ่ะ
เราซื้อมาแล้วแล้วก็เจอปุ๊บเลย
<laughs> มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
มัน
ตอน
เกมมัน
อยากได้
หาหาไม่เจอ
กวนเท้าลุง
เวลาต้องการหาไม่เจอ พอพอพอสิ่งที่หาได้แล้วมันมา ก็เหมือนความรักอ่ะ
เกมมันกวนเท้า โอ้โหเหมือนความรักอีกละ ลุงโคตรจี้ใจดำเลย
ฮะที่จะดำอะไรวะ โดนทิ้งเหรอ
จริง โอ้โห ความรักก็เหมือนชีโต๊ดลุง ไปทั่ว ชีโต๊ดอีกละ
ผมตัดเล็บสั้นโคตรเจ็บมือเลย
แต่ท่านไปทำอะไรหรือเปล่าไปรุ่น
ไม่ไม่
เอ็มหกสิบไม่เจอเอ็มหกสิบเลย
ไปไปเรียน
ใคร
จริงลุงไม่มีเลยตาเนี่ยหาหาช่วยอยู่นะไม่ได้ไม่ช่วยหาช่วยอยู่
ใครมาฟันอะไรที่ข้างที่ข้างวะ
กระสุนวางแปลกๆมีคนมาแถวนี้นะลุง
ลุงต้องการตู้อยู่ไหนวะตู้ตู้ขายของไหนวะ
แถวนี้มีเหรอลุง
ลุงไปหาที่ตู้ขายของอ่ะ ไอ้วอลลุงยังไม่มีนี่หว่า
อืม
เอาลุง
ก็
ผมให้ไหนไหน
ก็ ลุงใกล้สุดอยู่ตรงเนี้ยที่ผมมากับลุงเห็นปะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ตู้ตู้ตู้แลกเปลี่ยนตู้อะไรนะ
ลุงวิ่งมานี่ละลุงวิ่งมานี่ละเฮ้ยมีคนด้วยข้างหน้า
อ๋อ อ๋อลุงอ๋อลุงอ๋อลุงลุงวิ่งไปแล้วโอเคโอเค
ข้างหน้ามีคนด้วย ตรงลุงมีคนด้วย
ครบอยู่เอ้ยลุงมีคนลุงมีคน
จัดดิ ต่ออะไรอ่ะ
ลุงอยู่กับคนอ่ะอยู่กับลุงอ่ะลุงใจเย็นดิไอ้วอลผมมีลูกเดียวเอง
จัดดิ
โอเคตามใจลุงอ่ะ อยู่ในบ้านอ่ะลุง
เอาเลย
อยู่ไหนอะลุงหลังไอ้วอล
ล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เอลุง
มันดึงว่ะมันดึงเพื่อนมันดึงเพื่อนมันดึงแล้ว
อยู่ไหนอยู่ในบ้านเหรอลุงหรือว่าหลังไอ้วอล
นี่เนี่ยตรงเนี้ย ไหนวะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมอ้อมให้ลุงผมอ้อมอยู่
มีสองตัวนะมีสองตัวไม่ใช่ตัวเดียว
เอ้ยลุงผมเห็นละ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ล้มแล้วล้มแล้ว
ลุงไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ
น่าจะมีแค่สอง
มีแค่สองตรงนี้มีแค่สองแล้วลุง อืม
ตรงนี้มีแค่สองลุงจะมาซื้อของหน่อย
โอ้โหของดีของดีอุ้ยอุ้ย
มีชิปป่ะ
แป๊บนึงลุง
ซื้อกระเป๋าป่ะ เฮ้ยมีคนชุบเห็นป่ะมีคนชุบอ่ะ มีคนดึงเห็นป่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นดิลุง
ไปดิไปดิ
ใครจะเอา เอ็ม โฟร์ เลเวลสองอ่ะ
ไม่ไม่
มันดึงมาแล้วอ่ะ ยิงนกได้ป่ะ
ยิงดิลุงรอยิงนกรอยิงนกรอยิงนก
ยิงได้ยิงได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะ
ล้มล้มล้มหนึ่ง
หลังหลังลุงหลังเข้าลุงหลังเข้า
มาเข้าไหนอ่ะ
ลุงหลังหลังหลังเราเนี่ยแหละลุง
ล้มล้ม
ล้มแล้วล้มแล้ว
เดี๋ยวสวยสวยสวย เดี๋ยวลงมาซื้อของก่อนเอ็ม
กูเป็นแรงแกนกูเป็นเป็นแรงแกนที่ไม่ต้องทำอะไรเลยอะยืนดูเฉยๆก็มีคนยิงให้อะเป็นไงบอกแล้ว
เอ็มหกสิบไม่ได้บ้างละ
ผมมันตึงไง
เอ็มหกสิบมันหายากจังวะ ไม่ได้บ้างละ
จริงลุงผมเห็นแต่คอร์สเห็นแต่คอร์ส
ลุงเอาไอ้นี่เลยแล้วกัน
เฮ้ยลุงผมโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงมาไอ้นี่ก่อน
ลุงผมว่าตี้เดิมเลยตี้ที่มันอันนั้นน่ะมันมาชุบกันเนาะ แค้น
เดี๋ยวไปช่วย
มามามา
ผมไปคือไม่ได้ทำอะไรตายหมด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กูตายแน่ๆ
กระสุนลุงจะพอป่ะเนี่ย
โอ้เลโซน
มีตัวชุบมีตัวชุบ ฮัลโหลไปเลยไปเลยลุง
ไหน
เห็น
ตรงไหนอะ
น้องเวนอมอ่ะน้องเวนอมน้องเวนอมได้ยินป่ะนั่นน่ะนั่นน่ะดูดูกูจะตายเลโซนนี่แหละไอ้เหี้ย
ไหมเห็นไหม เห็นไหมผมมาร์ค
แม่ง
พบศัตรูแล้ว
ตรงไหนเบอร์อะไรพบศัตรูอะ
เนี่ยมันยิงกันละ
เบอร์อะไรจิ้น
ทาง เบอร์สี่เบอร์สี่
เดี๋ยวจิ้นไปคนเดียวระวังนะระวังนะ รอรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
บนสะพานมีตัว
ตอนแรกก็ไม่อยากมาคนเดียวหรอกลุงมันบังคับให้แยกอ่ะ ไปเถอะไปเถอะไปเถอะน้องน้องได้อยู่ปะเนี่ย น้องขึ้นไปบนหลังคาทำเหี้ยอะไรครับน้องไม่กลัวตายหรอ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
น้องเล่นไป
มีกี่ตัวมีกี่ตัวมีกี่ตัว
ตัวนี้มีตัวเดียวแต่มันชุบกันอยู่ด้านล่าง มาเอารถกัน
อ๋อวงชุบใช่ไหมอะวงชุบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ มันหลบอยู่หลังรถมันหลบอยู่หลังรถ
มีตัววิ่งไป แตกหนึ่ง
บอกแล้วกูแรงแกนให้คนแบกนะทุกคนดูดูคนที่ดู
สวยเลย
stream ลุงอ่ะดูกี่คนอ่ะสิบหกคนอ่ะกูให้คนอื่นแบกครับน้อง
เอาตัวผมยิงล้มตัวนี้
เฮ้ยมันหลายตี้มันวิ่งมาหาหลายตี้เลยอ่ะ
วิ่งวิ่งมาวิ่งหลายที่ลุงข้างหน้ามีอีกโอ้โหลุงเราเราเราซวยละเรามาตรงกลางศัตรูลุงผมจะบอกให้
เอาเลยดิ
มันล้มไปสองแล้วมันล้มไปสองแล้วมันล้มไปสามแล้ว
แกะไอ้บอยหน่อย
ลุงไอ้หลังสะพานมีอีกตี้หนึ่งแล้วลุงตี้นะไม่ใช่ตัวนะตี้นะ
เมื่อกี้ผมยิงล้มหนึ่งใครล้าปะ
ศัตรูเปล่า
ลุงบริลาเดอร์
พี่ยังไม่ได้ยิงคนเลยเนี่ย
เชี่ย กระสุนกูหมดแล้วเนี่ยทำไมลั่นไม่ออกอ่ะ กระสุนลูกหมดแล้วเนี่ย
ลุงมันเข้าไปในบ้านแล้วอะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวยจิน มีสองมีสองจินจินมีสองมันลาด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 อยู่ลาดอยู่
เฮ้ย มัน มีมีคนล้านแล้วมีไอ้วอลกั้น
เชี่ยกระสุนหมด
ต้อง ต้องชาร์จแล้วแหละ
ใส่ไปที่กล่องบ้าง
ดึงเพื่อนแล้วว่ะมันดึงเพื่อนแล้วที่ตู้อ่ะ ที่ตู้มันดึงเพื่อนอ่ะ เนี่ยเนี่ยที่ตู้เนี่ยที่ตู้ชุบเนี่ยเห็นป่ะมันไกลวออยู่อ่ะ
ไหนวะลุง
ล้มหนึ่ง ชุบล้ม
ผมว่ากูไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยเฮียกูไม่ได้ยิงเลย
ตู้ชุบตรงเนี้ยตู้ชุบตรงเนี้ย ครับ ที่ตู้ชุบแล้วล้มเหรอ โอเค
ล้มแล้วล้มแล้ว
กระสุนลูกหมดกระสุนหมดว่ะ
ผมฆ่าไปแล้ว
จะเอาดีครับน้อง อุ้ยลุงช่วยที
ล้ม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 
เอ้ยมีตัวหนึ่งเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ยน้องๆจีนจีนยิงนี่ตัวข้างในอ่ะตัวตัวตัวนกอ่ะ
มันเจ็บนะมันเจ็บนะ เจ็บแล้วตัวนอกเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ลุงมียาป่ะลุงผมไม่มียาเลยผมมียาไหมมียาไหมใครมียาบ้างไม่มียาเลย
มียาสามเม็ด
มาเอาที่ผมมาเอาที่ผม
โอเคโอเคโอเค
กระสุนจะหมด เนี่ยไอวอลเนี่ยเต็มเลยเนี่ยหนูไอวอลเต็มเลยเนี่ย
ไหนลุงศพไหนเดี๋ยวผมไปเก็บบ้างผมไม่มีไอวอลสักลูกเลย นี่กูแกนจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะสับสนแล้วนะ
ในไอวอลเนี่ยอ่ะ
กูชักจะ
จีเอ็ม
ลุงทิ้งไว้ที่ศพเนี่ยอ่ะ
สับสนแล้ว
จี เอ็ม สงสารพี่เปล่า
เนี่ยไอวอลเนี่ย
เออแม่ง
สงสารนะเล่นไป
ทิ้งไว้เดียวแล้วเนี่ยไอวอลทิ้งไว้เดียวแล้ว
แม่งเอ้ยยาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมันเล่นได้ยังไงเนี่ยเกมเนี่ย
กระสุน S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  M G เหรอลุงไม่มี
เดี๋ยวหาให้ลุงเดี๋ยวหาให้
เนี่ยไงลุงกระสุน เอ เอ็ม จี
อืมผมเห็นแต่คาว่ะคาแต่งอะ
มีกระสุนบ้างนั้นอ่ะ
เนี่ยไงลุง
มีกระสุนป่ะ
คาแต่งมีเจ็ดนัดอะลุง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ฮะ
มีเดี๋ยวผมเอากระสุนคาไปลุงเล่นคามันอะ
นะโอเคแต่ว่ากระสุนแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลุง
ทิ้งมาทิ้งมา
โอเค
เฮ้ยแล้วทำไมกระเป๋ากระเป๋าสองอยู่แค่
เอาเล่นมาเต็มเกมแล้วลุง
มีตู้วะเดี๋ยวหาตู้อ่ะ
เฮ้ย
แค่
ไม่เหมือนผมหรอกลุง ให้แรงแดงมาแบกแรงแกนอ่ะผมนี่ยังงงเลยกูได้ทำอะไรบ้างวะ
ธรรมดาครับธรรมดา
เอาแล้วทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ
ของหมดลุง
ฮะ กระ
ของหมดหรือเปล่า
กระเป๋าเนี่ยนะ
มันมีหมดเลยลุงมี
ไม่รู้แล้วลุง
ฮะ
จำกัด
จำกัดด้วย
เกมมันทำมาดีเหลือเกิน
หมดหมด
สุดๆเลย
จีเอ็ม
หมดอนาคตแล้ว
มันด่าขายให้
อาตมาโอ้ลุงอาตมาเก็บซี
มันด่าขายให้พี่เลย
ลุงอาตมาเก็บซี
สมาเก็บ
คนที่เชื่ออาตมา
ใครสมา
แรงไรวะเนี่ย
อาตมาอะไรครับเดี๋ยวโดนผมตบครับ
เนี่ยแรงแกนให้แรงแรงอะไรแบกก็ไม่รู้เลยกูอายอาย
แล้ว skill โจต้าโจโจตา skill อะไรโจตา
ผมอยู่แรง แรงบอลครับ
skill อะไรโจตา
แรงบอล
ลุงไม่รู้ว่า skill โจตามันคือใครอ่ะคือคือช่วยอะไรได้
ลุงผมเห็นคนข้างหน้าป่ะน่ะ
ตามมา
ลุงอุ้ยกูว่าใช่อาตมาแน่ๆเลย
เดี๋ยวผมจัดการให้
หลังหินหลังหิน
จัดดิลุงจัดดิ
หลังหินลุง
เอาล้ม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 
มีตัว
ใช่ลุงตี้อาตมาลุงตี้อาตมา
ไม่รู้ผมยิงโดน
แอล ที เค อ่ะ
ไหนวะ
อยากเจอจังครับ
หลังหินครับลุง โอ้ยจริงด้วยลุง แอล ที เค ลุง
น้องหินไหนวะ
อาตมาเนี่ย หลังหลังบ้านทิศเอสอีลุง มันมันมันอยู่หน้าวงมันอยู่เราวงเราเรารอบีบได้ลุง
เจอ
รอดักวงก็ได้วนหลังเข้าแค่นั้นเอง
หลังเข้าลุงช่วยหน่อย
ไหนอะ
บน
ลุงมาอยู่หลังเสาเราอยู่
หินบนบน
เฮ้ย
หลังเสาอยู่หลังเสา
หัวผม
เฮ้ยบนหิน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  บนหินบนหิน บนหินบนหินเห็นปะ ระเบิดมา
ยิงเลย โอ้ลุงข้างหลังเข้าเหรอ
ไม่บนบนหิน
อ๋อเห็นแล้วลุงผมเห็นผมเห็น
เอามันอยู่นะผมเลย
เดี๋ยววงบีบมาเดี๋ยวมันก็ลงมา
อืมใช่
มันหนีมันหนี
ล้ม
สวยสวย
เพราะว่ามันต้องลงมาเดี๋ยววงก็บีบ
มาดิ รังแกยิงคิวเดียวอะมาดิ
จะเล่น จะเล่น
ไม่ได้หวั่นหรอก
<laughs> เดี๋ยวเล่นแล้วกูจิกจุกเลยนะ
จริงลุงผม
ไม่มีไอโบ ขอไอโบหน่อย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะวิ่งมาก็แบบอยู่ดีๆวิ่งมาตายแล้ว
ลุงมีลุงมีลุงมีสิบเมตรลุงมีสิบเมตรเอามาเอากับลุงเนี่ย ลุงมีสิบเมตรมาเอากับลุงเนี่ยไอ้บออะ
โอเคไหนลุง
มาเอากับลุงเนี่ยมาเอากับลุง
ทิ้งไว้ตรงนั้นเลย
นี่เนี่ยใครใครใครอยากได้มาเอาลุงเนี่ย
ผมผม
อันเนี้ย เนี่ยลุงทิ้งไว้ฮะลุงทิ้งไว้
ลุงผมยิงได้คิวหนึ่งแล้วลุงภูมิใจในตัวผมเลยดิ
คิวหนึ่งเหรอ
ลุงภูมิใจผมผมมากกว่าลุง
เออลุงผมยิงได้ เฮ้ยลุงอย่าไปไปฟังเขา
ผม
ผม
ผมเจ็บมาสองปีแล้ว
เฮ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
โอ้
บริการดีจังวะ
กลางไอ้วอ
บริการดีจังวะ แล้วทำไมลุงกดไอ้วอลไม่ติดวะ มันอยู่ไหนวะ
หลังเข้าจริงก็ลุงไม่ใช่ข้างหน้าเลย
ล้ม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 
เฮ้ยมันยิงหลังลุงอ่ะมันยิงหลังลุงอ่ะ
ล้มมาลุง
มันอยู่หลังต้นไม้อะลุง
เจอผมไปดิ
เหลือสามตัวเหลือสามตัว
ผมตึงสุดแล้วในตี้อ่ะเออ
ใช่ใช่หนูดึงสุดแล้ว มันอยู่ไหนอ่ะ
อ่าฮ่าฮ่า
จริง
มันอยู่ไหน
หลังต้นไม้ต้นไม้
เนี่ยลุงหลังต้นไม้เนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะลุง
แตกแตกแตก
ผมจะยิงอยู่ละก็โดนเนี่ยเห็นป่ะโอ้หงุดหงิดแล้วนั้นเนี่ย
ผม
โดนอะไรอ่ะ
ผมตึงไง
กูไม่ยิงเลยเนี่ยมึงยิงกันไปเลยนะ
โดนอะไรอ่ะ
น่ะ
โดนโดนลูกปืนนะ
น่ะน่ะรอดูรอดูรอดู
เวนอมเอาดิ
โดนลูกปืนนัดสุดท้ายเหรอ
รอดู
เฮ้ยลาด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 
เฮ้ยกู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 ไป re-rank ดีกว่าว่ะกูไม่น่าเป็น rank Grand เลยเฮ้ย
ดีดิ
เอา
สวยนั่นแหละ
อายเลยกูอายคิวเขาว่ากูกดออกไหมเนี่ย
ดูคิวครับดูคิวครับ
นั่นแหละกดครับกดโอเค
ดูคิวหน่อยครับ
สวยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยดีเขาเรียกว่า เออมันเป็นคือแบบโคบไวไงเพื่อนล้มปุ๊บโคบปั๊บเพื่อนล้มปุ๊บโคบปั๊บอะไรเงี้ยครับไม่ใช่ต่างคนต่างแยกอะไรเงี้ยเอออย่างเงี้ย
ดูคิวครับลุงดูคิวครับ